เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดเทคโนโลยีทำให้เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ต้องสนใจและติดตามอย่างใกล้ชิดการเพิ่มราคาของสินค้าจากบริษัทเทคโนโลยีชื่อดังเช่น Lenovo และ Xiaomi ทำให้เราเห็นถึงภาพรวมของตลาดที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแต่เหตุผลที่ถูกกล่าวถึงเป็นอะไรบ้าง และมันจะมีผลต่อตลาดสมาร์ทโฟนอย่างไร มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ต้องสนใจและติดตามอย่างใกล้ชิด Lenovo และ Xiaomi เป็น2บริษัทที่มีชื่อเสียงในการผลิตสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์เทคโนโลยีอื่นๆที่มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันการเพิ่มราคาของสินค้าจากทั้งสองบริษัทนี้เกิดจากการเพิ่มต้นทุนในการผลิตชิปหน่วยความจำซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆการเพิ่มต้นทุนนี้เกิดจากการใช้งานที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี AI ทำให้มีการขาดแคลนชิปหน่วยความจำและต้นทุนส่วนประกอบเพิ่มสูงขึ้น หยางหยวนชิง CEO ของ Lenovo กล่าวว่าเนื่องจากการนำ AI มาใช้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้มีปัญหาการขาดแคลนอุปทานและต้นทุนส่วนประกอบที่สูง ซึ่งเป็นผลพวงตามธรรมชาติจากความต้องการที่เพิ่มขึ้น แต่เรามั่นใจว่าบริษัทจะสามารถจัดการสถานการณ์นี้ได้ดีกว่าคู่แข่ง เนื่องจากได้ทำสัญญาระยะยาวกับซัพพลายเออร์ต้นน้ำไว้แล้ว พร้อมทั้งมีกลไกในการปรับราคาเพื่อรักษาอัตรากำไรไว้ ผู้บริหารของ Xiaomi ก็ยังมีความคิดเห็นเช่นกันว่าต้นทุนชิปหน่วยความจำที่เพิ่มขึ้นอยู่ในวัฏจักรระยะยาวซึ่งแตกต่างจากปีก่อนๆเนื่องจากความต้องการหน่วยความจำแบนด์วิดท์สูง HBM ที่ใช้ในศูนย์ข้อมูล AI พุ่งสูงขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่ออัตรากำไรขั้นต้นของโทรศัพท์แท็บเล็ตและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก การเพิ่มราคาของสินค้าจากทั้งสองบริษัทนี้ทำให้มีผลต่อตลาดสมาร์ทโฟนโดยรวมและทำให้หุ้นของ Xiaomi ร่วงลง 3% ในระหว่างการซื้อขายเมื่อวันพฤหัสบดีผู้บริหารของ Xiaomi ยังระบุว่าการเพิ่มราคาอาจนำไปสู่ภาวะถดถอยของตลาดสมาร์ทโฟนโดยรวมในปีหน้า แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ทั้งสองด้านถ้าตลาดสมาร์ทโฟนเป็นการขายสินค้าที่มีความต้องการสูงและมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเพิ่มราคาอาจทำให้บริษัทได้รับกำไรมากขึ้น แต่ถ้าตลาดสมาร์ทโฟนเป็นการขายสินค้าที่มีความต้องการลดลงและมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ลดลงการเพิ่มราคาอาจทำให้บริษัทเสียหลายและต้องเผชิญกับความยากลำบากในการดำเนินงาน เป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องติดตามอย่างใกล้ชิดการเพิ่มราคาของสินค้าจากบริษัทเทคโนโลยีชื่อดังเช่น Lenovo และ Xiaomi ทำให้เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของตลาดและเทคโนโลยีในปัจจุบันการติดตามและวิเคราะห์ข้อมูลเช่นนี้จะช่วยให้เราเข้าใจตลาดและเทคโนโลยีได้อย่างลึกซึ้งและสามารถตัดสินใจในการลงทุนและซื้อสินค้าได้อย่างถูกต้อง